หลังจากที่เราไปกินพิซซ่ากันมาแล้ว
ครับ
เราเข้าสู่อันนี้กันดีกว่าค่ะซินเจียอยู่อีซินนี่หัวชัย
อ๋อสงกรานต์แล้วครับคุณผู้ชมครับ
ไม่ใช่ค่ะตรุษจีนสัปดาห์หน้าคือเป็นเทศกาลสำคัญของคนจีน
แม่ รักผมมาก
ก็อยากจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะไปร้านอาหารจีนบนห้าง
จะ
วันนี้นะคะไปจะพาไปร้านติ่งไถ่ฟง อยู่ที่เซ็นทรัลเอ็มบาสซีได้ช้อปปิ้งแล้วก็ได้กินอาหารจีนเลิศรสที่มีสาขาทั่วโลกที่สำคัญอร่อยมากๆ ไปกันเลยค่ะ ติ่งไถ่ฟง
ใช่ครับ ช่วงอร่อยจานเด็ดสนับสนุนโดย แค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสผลิตภัณฑ์ตราทิพรส
อร่อยจานเด็ดกับปายในวันนี้นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงตรุษจีนค่ะหลาย ๆ คนเนี่ยก็อยากจะช้อปปิ้งด้วยอยากทานอาหารจีนด้วยเพื่อให้เข้ากับเทศกาลนะคะ และเราจะพาไปชิมอาหารจีนขึ้นห้างชื่อดัง ติ่งไถ่ฟงค่ะวันนี้นะคะ เรายืนอยู่หน้าร้านเขาเดี๋ยวเราไปพิสูจน์ความอร่อยกันดีกว่า ว่าเขาอร่อยแค่ไหนทำไมเขาถึงมีสาขาทั่วโลก และเขามีเทศกาลอาหารที่เหมาะกับตรุษจีนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณโอเล่นะคะ ผู้ช่วยผู้จัดการสาขาเซ็นทรัลเอ็มบาสซี
ค่ะ
คุณโอเล่ถามก่อนเลยว่าจุดเด่นของติ่งไถ่ฟงที่แตกต่างจากร้านอาหารจีนร้านอื่นๆ คืออะไรคะ
จุดเด่นของทางร้านติ่นไท่ฟงนะคะเน้นการคัดสรรวัตถุดิบอย่างดีแล้วก็เทคนิคการทำที่ยอดเยี่ยมโดยสไตล์การปรุงอย่างเรียบง่ายและเน้นนะคะเรื่องสุขภาพทั้งน้ำมันและไขมันในการปรุงอาหารเนี่ยจะน้อยกว่าร้านอาหารจีนทั่วไป
เพราะปกติคนชอบคิดว่าอาหารจีนจะต้องมันมากใช่ไหมแต่ของติ่งไถ่ฟงเนี่ยไม่มัน
ค่ะ มัน ใช่ค่ะ ใช่
ตอนนี้ติ่งไถ่ฟงมีกี่สาขา
สาขาประเทศไทยนะคะมี3สาขาตอนนี้มีที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะชั้น7 เซ็นทรัลเอ็มบาสซีนะคะที่นี่แล้วก็เซ็นทรัลลาดพร้าวล่าสุดเลย
ในไทย มีที่ไหนบ้างคะ ค่ะ ที่นี่ เมนูอาหารแนะนำดีกว่า ถ้าเกิดว่าเดินมาที่ติ่งไถ่ฟงมีอะไรแนะนำบ้างคะ
เมนูอาหารแนะนำนะคะที่ร้านเลยเอกลักษณ์เลยก็คือเสี่ยวหลงเปาตัวเนื้อแป้งนะคะจะเนียนนุ่มแล้วก็ตัวไส้หมูเราคัดสรรคุณภาพอย่างดีจะมีทั้งหมด18จีบซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเสี่ยวหลงเปาติ่นไท่ฟงเลยค่ะ
18จีบ มีอะไรอีกนะคะ
ซุปไก่ตุ๋นค่ะเราคัดสรรไก่คุณภาพดีแล้วก็มาตุ๋นนานถึง6ชั่วโมง
ซุปไก่ตุ๋น ค่ะ วันนี้ดีกว่าเทศกาลตรุษจีนแบบนี้ต้องมีอะไรที่เป็นสิริมงคลนิดนึง
ตอนนี้นะคะถ้าเกิดเทศกาลตรุษจีนทางร้านมีอาหารมงคลหยือเชิงนะคะซึ่งตามความเชื่อของคนจีนนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะนำวัตถุดิบเครื่องปรุงส่วนผสมที่มีความสิริมงคลจัดอยู่ในชุดเมนูอาหารมงคลหยือเชิงนี้
คนจีน มีเชฟทำให้เราใช่ไหมคะแต่ขออนุญาตให้คุณเล่ไปเป็นเพื่อน
ใช่ค่ะ ได้ค่ะยินดีค่ะ
นะเพราะว่าเผื่ออยากได้แนะนำอะไรอย่างนี้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวไปเจอกับเชฟกันค่ะ
ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยว พนักงานนะคะจะมีการเสิร์ฟอาหารมงคลหยือเชิงนะคะพร้อมกล่าวคำอวยพร
อ๋อโอเค
ให้ทางลูกค้าบนโต๊ะเลย
คือถ้ามาก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะกรมสีฟ้าฉายดิฉันชื่อโบขออนุญาตเสิร์ฟอาหารมงคลหยือเซิงหน้าปลาแซลมอนลมควันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะโรยผงอบเชยและพริกไทย
เริ่มเลยค่ะ
ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในปีนี้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในปีนี้ งาขาวค่ะ
นะคะ
ขอให้ปีนี้เป็นปีแห่งความรุ่งเรือง ถั่วลิสงบดค่ะ ขอให้ปีนี้เป็นปีแห่งความเฟื่องฟู ซอสบ๊วยค่ะ ขอให้มีแต่คนรัก ขอให้มีแต่คนรัก น้ำมันถั่วลิสงค่ะ ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกสิ่ง ปลาแซลมอนลมควันค่ะ ขอให้มั่งคั่งร่ำรวย ขอให้มั่งคั่งร่ำรวย ขอให้สมหวังทุกสิ่งในปีละกานี้ เชิญคลุกอาหารมงคลหยือเซิง เพื่อความเจริญรุ่งเรืองได้เลยค่ะ กงสีฟ้าชายค่ะ
อันนี้เป็นวิธีการเสิร์ฟจริงถูกไหม
ใช่ค่ะค่ะ
คือแต่ละอันเนี่ยนะคะรู้สึกประทับใจมากเพราะว่าเขามีการอวยพรให้เราในทุกๆด้านเลย
ใช่ค่ะ
วิธีการทานดีกว่า
วิธีการทานนะคะตามความเชื่อของคนจีนเขาจะร่วมกันนะคะช่วยกันคลุกเคล้าโดยการโกยส่วนผสมทั้งหมดนะคะแล้วก็โยนขึ้นสูงๆแล้วกล่าวคำอวยพรในเวลาเดียวกันขอให้สุขภาพแข็งแรงอย่างนี้
ให้คุณโอเล่ช่วย มา ค่ะ ขอให้มั่งคั่งร่ำรว่ยขอให้มีชื่อเสียงเงินทอง
ใช ค่ะขอให้ประสบความสำเร็จค่ะบางทีโกยอาจจะมีออกมานอกบ้างนะคะก็คือการเหลือกินเหลือใช้ทั้งปีนะคะ
ไม่ต้องห่วงว่าจะเลอะเพราะว่าแปลว่าเหลือกินเหลือใช้
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็โกยส่วนผสมทุกอย่างขึ้นมาใช่ค่ะใช่ค่ะ
เข้ามารวมกัน เป็นวิธีการที่เขาทำกันจริงๆของคนจีนนะคะหลายคนอาจจะไม่รู้จักเมนูนี้วันนี้เราต้องขอขอบคุณคุณโอเล่มากๆนะคะที่มาแนะนำร้านนะคะแล้วก็แนะนำเมนูนี้มีวันไหนถึงวันไหนคะเมนูนี้
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ อันนี้อาหารมงคลหยือเชิงนะคะมีขายตั้งแต่วันที่ 28 มกราคมถึง 3 กุมภาพันธ์ 7 วันช่วงตรุษจีน
ถ้าเกิดว่าอยากมานะคะมาได้ทุกสาขาเลยขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ส่วนของเราเดี๋ยวไปชิมกันดีกว่าคุณผู้ชม คือเราไม่เคยกินเมนูนี้ที่ไหนเลยจริงๆนะคะเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราจะได้มีโอกาสกินเมนูนี้ เราชอบการ presentation ในการเสิร์ฟของเขาวิธีการซึ่งแบบ original ของจีนจริงๆนะคะไม่รู้ว่าจะเริ่มกินจากไหนก่อนเอาเป็นว่าเขาบอกว่าให้กินผสมผสมกันอะ มาแล้ว นี่ ในนี้มีหลายอย่างซึ่งไม่สามารถบอกได้ว่ามีอะไรบ้างแต่รวมๆกัน มีความหวานมีความเปรี้ยวมีความมันนิดหน่อยเราบอกรสชาติออกมาเป็นคำพูดได้ยากมากแต่คือรวมๆแล้วเนี่ยนะคะคือเหมือนกับเขาครบรสในหนึ่งคำมีขายตั้งแต่วันที่ 28 มกรานะคะถึงวันที่ 3 กุมภาพันธ์ก็เป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนของคนจีนถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะคะอยากกินเมนูมงคลแบบนี้นะคะให้มาที่นี่เลยค่ะติ่นไท่ฟงสาขาเอ็มบาสซีมีที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 7 นะคะแล้วก็เปิดใหม่ล่าสุดสาขาเซ็นทรัลลาดพร้าว วันนี้เขามีน้ำพิเศษมาเสิร์ฟให้ปายด้วยนะคะอันนี้เป็นน้ำบ๊วยจีนส้มจี๊ดมีเฉพาะสาขาในเมืองไทย อร่อยมาก ออกแบบเปรี้ยวๆเค็มๆถ้าเกิดว่าอยากมานะมาได้เลยช่วงหน้าปายกับพี่เจี๊ยบนะคะจะพาคุณผู้ชมไปชิมอะไรอร่อยๆต้องรอติดตามชมค่ะรับรองว่าเข้ากับเทศกาลแน่นอนค่ะ
Good to me. Good, good, good to me. Good to me.